คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านเส้นทางนั้นเพียงลำพัง เห็นหญิงสาวยืนอยู่ จึงจอดรถเพื่อถามทาง ผีหลังกลวง ในหมู่บ้านเล็กใกล้ป่า ชาวบ้านร่ำลือถึงผีหลังกลวง หญิงสาวผมยาวในชุดขาว ที่มักโผล่มายืนหันหลังข้างทางตอนพลบค่ำ เธอจะเอียงหัวเหมือนฟังเสียงคนเดินผ่าน แต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้า คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านเส้นทางนั้นเพียงลำพัง เห็นหญิงสาวยืนอยู่ จึงจอดรถเพื่อถามทาง แต่ก่อนจะเอ่ยคำใด เธอหายใจเบาๆ และเริ่มเดินเข้าป่าไปช้าๆ เมื่อเขาส่องไฟฉายตามไป แสงไฟสาดไปยังแผ่นหลังของเธอ ตรงนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีแผ่นหลัง ไม่มีเงา มีเพียงโพรงว่างเปล่ามืดสนิท เขาวิ่งหนีกลับมา และตั้งแต่นั้นไม่มีใครกล้าเรียกใครจากข้างหลังอีกเลย เผื่อคนที่หันกลับมาจะไม่มีหลังเหลือให้มอง
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps